นักธุรกิจไทยหลายคนมักประสบปัญหาเดียวกันเมื่อต้องขยายการลงทุนไปยังต่างประเทศครับนั่นก็คือการขาดข้อมูลเชิงลึกโดยเฉพาะข้อมูลด้านกฎหมายและในบางประเทศก็ยังมีกำแพงภาษามาเป็นอุปสรรคสำคัญอีกด้วย แต่หากนักธุรกิจคนไหนสนใจมาลงทุนในประเทศเวียดนามแล้วปัญหาเหล่านี้อาจจะลดลงหรือว่าหมดไปได้ครับด้วยความช่วยเหลือจากสมาคมนักธุรกิจไทยในเวียดนามครับ คุณรักดาวพิชชาร์ตประธานสมาคมนักธุรกิจไทยในเวียดนามคนปัจจุบันได้เล่าถึงที่มาของสมาคมนี้ให้ฟังนะครับบอกว่าสมาคมนี้เป็นสมาคมที่ไม่หวังผลกำไรเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2542 จากกลุ่มนักธุรกิจชาวไทยที่เข้ามาตั้งรกรากที่นี่เพื่อความสามัคคีของหมู่คณะเป็นตัวแทนของคนไทยในเวียดนามรวมทั้งทำงานด้านสังคมตอบแทนให้กับคนเวียดนามด้วย นับเป็นประเทศแรกๆครับที่จะตั้งขึ้นมาในเวียดนามอย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนซึ่งปัจจุบันผ่านมาแล้ว 15 ปีสมาคมก็ได้เติบโตและมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่ละคนที่เข้ามาทำงานเนี่ยทุกคนมีกิจการแล้วก็มีหน้าที่ของตัวเองก็โตขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเราก็เข้ามามีบทบาทในแง่ว่าเราเป็นกลุ่มธุรกิจรวมตัวกันในการพูดคุยกับภาครัฐแล้วก็ได้ร่วมกับภาครัฐของไทยเองในการทำงานกับภาคธุรกิจที่นี่และภาครัฐบาลของที่นี่ ก็คือมันไม่ใช่เสียงเดียวไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบเพราะว่าคนไทยเข้ามาเนี่ย ให้เห็นว่าเอ้ย เรามีชุมชนของเรานะเราอยู่ที่นี่เราเอื้อประโยชน์ให้กับการทำธุรกิจสร้างงานของที่นี่ด้วยเช่นกัน
ปัจจุบันสมาคมประกอบไปด้วยสมาชิกราว 160 รายครับทั้งนักธุรกิจไทยในแง่บริษัทและแง่บุคคล ขณะที่ชาวต่างชาติที่สนใจก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกได้เช่นเดียวกันครับอย่างเช่นคนเวียดนามและเยอรมนีซึ่งนี่ก็จะช่วยให้ภาพพจน์ของสมาคมมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นครับ และโดยหลักแล้วสมาคมจะมีพันธมิตรที่สำคัญหรือที่เรียกว่า Thailand Team เหมือนกันกับในประเทศอื่นๆครับได้แก่สถานเอกอัครราชทูตหรือว่าสถานกงสุลใหญ่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและการบินไทยครับที่ทั้งหมดก็จะช่วยกันจัดงานต่างๆออกมาทั้งในแง่ธุรกิจและวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ดียิ่งขึ้นครับ
แล้วก็ลักษณะของงานที่เราจัดเนี่ยจะเป็นหลากหลายเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราสมาชิกเนี่ยเรามีทั้งภาคแม่บ้านหรือภาคชุมชนภาคนักธุรกิจเราจะมีจัด Business Talk หรือว่าการพูดคุยแลกเปลี่ยนธุรกิจบ้าง งานลอยกระทงเพื่อชุมชนไทยและเพื่อภาพลักษณ์ของคนไทยอันนั้นก็จะได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยงานที่ต้องจัดทุกปีก็คืองานวันชาติเพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองของคนไทยทุกคนที่อยู่ ในทุกที่ในโลกนี้เราจะมีงานคืองานเราเรียกว่า Family Day ก็จะมีเพื่อให้แบบเอาลูกหลานเข้ามาร่วมเล่นเกมเป็นงานกีฬาสีก็จัดที่สถานกงสุลใหญ่
ส่วนเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่สมาคมนักธุรกิจไทยในเวียดนามให้ความสำคัญครับ เพราะว่ากำลังจะมาถึงในช่วงปลายปีหน้าแล้ว แต่ว่าคนเวียดนามก็ยังไม่รู้จักมากนัก ดังนั้นครับ ตอนนี้สมาคมจึงเน้นสร้างความตระหนักให้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ที่จะได้ร่วมกันทั้งสองประเทศครับ
เราเป็นทั้งคู่ค้าคู่แข่งคนไทยจะได้ยินคำนี้กันเยอะเป็นทั้งแบบมันก็ไม่กึ่งชายแดนแต่ว่าเป็นลุ่มแม่น้ำโขงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้เราก็ต้องวาง positioning ว่าการเป็นมิตรของเราเราจะเอื้ออำนวยกับเวียดนามยังไงและอย่างตอนนี้เนี่ยตัว AEC เองก็ไม่ชัดเจนพี่มองว่าในภาพใหญ่เนี่ย มันยังไม่ค่อยไปถึงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ชื่นชมก็คือของไทยเราเนี่ยตื่นตัวมากๆนะก็ดี <laughs> ก็ทำให้คนไทยรู้แต่ว่าอย่างเพื่อนบ้านเนี่ยเขามองว่าการปรับตัวตลอดเวลาเป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่า ในแง่ของคนเวียดนามเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะ มันเป็นอัตโนมัตินะคะในการที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขารับตัวของเขาได้
ส่วนตัวคุณรักดาวเองแม้ว่าจะเพิ่งเข้ามาอยู่ในเวียดนามได้เพียง 3 ปี แต่ว่าก็ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานเมื่อปีที่แล้วครับ และก็จะทำหน้าที่ไปจนถึงช่วงต้นปีหน้า จนครบวาระ 2 ปี ซึ่งจนถึงขณะนี้ที่ดำรงตำแหน่งมาจนเกือบครบวาระ คุณรักดาวก็มองว่าสมาคมได้พัฒนามามาก เมื่อมองไปยังจุดเริ่มต้น แต่ก็ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกมาก ในวาระของประธานคนต่อไปครับ ณัฐพลจันไทย ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพ กิตติดิษฐ์ ธนดิษฐ์สุวรรณ เนชั่นทีวี รายงานจากโฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนามครับ